ทำไมไม่เขียนให้ชัดเจนไปเลยว่าจงใจละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในการที่จะ ปกป้องรักษากระบวนการนิติรัฐนิติธรรมกระบวนการยุติธรรม เพราะว่าอย่าลืมว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีคนเดียวเนี่ยนะอาจารย์ตามหลักรัฐศาสตร์เนี่ยมันเทียบเท่ากับการอภิปรายรัฐมนตรีทั้งคณะ
อืม
เพราะถ้าหัวไปเนี่ย
ไปหมด
มันไปหมดเลยทั้งคณะกระทรวงยุติธรรมเป็นหนึ่งในกระทรวงซึ่งนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบทำไมไม่เขียนให้ชัดเจนไปเลยว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เป็นเหตุจูงใจให้เกิดการทำลายกระบวนการยุติธรรม
อืม คุณตั้งข้อสังเกตอันนี้คุณมี มีความรู้สึกหรือมีความคิดว่าอะไรทำไมเขาจึงไม่เขียน
ส้มกำเนิดมา
คุณไม่ไว้ใจใช่ไหมพูดตรง
ผมว่าส้มอ่ะมันเกิดมาจากแดง
ๆอืม
แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย ลูกไม่ฆ่าพ่อหรอก เพราะถ้าส้มเกิดมาจากแดงเนี่ยผมเชื่อว่า ส้มก็คงไม่ทำร้ายแดงจริงๆหรอกอภิปรายไม่ไว้วางใจก็เป็นหนึ่งในพิธีกรรมซึ่งจะต้องกระทำกัน ตามรัฐธรรมนูญกำหนดให้กระทำได้ปีละครั้งถ้าจะไม่ทำมันก็น่าเกลียด
และถ้าลูกไม่ฆ่าพ่อแต่ลูกฆ่ากระบวนการยุติธรรมของสังคมไทย
อันนี้มันคือเรื่องเลวร้ายเลยนะอาจารย์